แม่ว่าลูกเห็นแม่ว่าลูก
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ยืนอยู่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่กู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ยืนอยู่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่กู้โอ้แม่ยอดชู พี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แรงเกินเลยนี่เป็นคนกันจริงแต่เป็นคนดีเพราะพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวทำให้เธอไปอยู่เสื้อกี่เองทำให้เธอไม่รู้ไม่กี่เสื้อ เสื้อเธอน้องเลยร้อยบาทเลยเนอะ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ยืนอยู่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่กู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ยืนอยู่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่
ประพิมพ์สุขเกษมค่ะขอเชิญค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ สวัสดีผู้นำทุกท่านนะคะ วันนี้ เสียงไม่รู้มันจะหายไป เสียงหายหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังสู้นะคะขอทุกท่านตบมือให้ตัวเองด้วย ที่ทุกท่านได้เข้ามาสู่จุดนี้นะคะ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัตินะคะแล้วก็รองจงรักมุขวโน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะคะอาจารย์สำเร็จแก้ แพง แล้วก็ขอทุกท่านตบมือให้ Crown Diamond ทุกท่านที่ตัดสินใจสำเร็จด้วยค่ะ การที่เราทำอะไรนะคะเราก็ต้องตัดสินใจเท่านั้นนะคะเราถึงจะสำเร็จเนาะ Crown Diamond ประพิมพ์สุขเกษมนะคะเลวัฒน์สุขเกษมนะคะผู้ที่เปิดโอกาสวันนี้แม่ upline ขึ้นมา ขอให้ทุกท่านตบมือให้แม่ที่พลังงานสนุกหน่อยค่ะ หาตัวท่านยากมากนะคะทุกครั้งที่บอกว่าอยู่จังหวัดแพร่นะคะแต่วันนี้แม่มาแล้วนะคะอยู่จุดนี้นะคะอันนี้แหละค่ะคือการที่เราทำงานนะคะเราก็ต้องมี upline ที่ไม่ได้ฝันมานะคะ ทุกวันนี้ ก็มีคนมาชี้แนะแนวทางให้เราได้เข้ามาสู่จุดนี้นะคะทีมหนึ่งได้เข้ามาอยู่ที่ SMC นั่นเองนะคะแล้วเข้ามาตรงนี้ แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนก็คือพระเอกของทีมเอง คุณสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัติค่ะ อยู่กับท่านมา7-8 ปีเพราะอะไรนะคะ แบบอย่างที่ท่านให้เรามา เช้าเย็นเช้าเย็นท่านไม่มีข้ออ้างนะคะ ขนาดตัวเรานะคะถามใจทุกท่านดูได้เลย มีข้ออ้างในใจกับตัวเองไหม ตี 3:30ท่านตื่นเข้ามา เพื่อจะมาเป็นแบบอย่างให้พวกเรานะคะ แต่พวกเรายังมีข้ออ้างโน่นนี่นั่นนะคะบอกว่ายังไง วันนี้นอนดึกบ้าง วันนี้ขอตื่นสายนิดนึง ไปเจอตรงนั้นมาเพราะว่าผ่านมาจากตัวเองทั้งหมดนะคะ แต่ฮิมก็พยายามนะคะพยายามที่จะมาเป็นตัวอย่างแล้วส่งต่อความรักกับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านตบมือให้ตัวเองว่าเตรียมรักผู้คนค่ะ ไม่มีคำว่า sideline นะคะเราอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ด้วยพ่อของเราก็คือท่านประธานเอกนะคะ จุดนี้นะคะ ถามว่าที่บ้านน้ำท่วมมีปัญหาไหม บอกได้เลยนะคะว่าใจอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ น้ำท่วม คนข้างๆบอกรู้แล้วว่าตัวเองต้องไปนะคะ ยังไงตัวเองต้องไปเพราะว่าเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเรียบร้อยนะคะ พิมรอแค่วินาทีเดียวน้ำลดพิมออกบ้านทันทีนะ เอาวันนั้นน้ำลดนะ พอน้ำลดปุ๊บพิมหาหนทางมาเลยนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ก้าวแรกที่จะออกมาอยู่ในจุดนี้นะคะ ความสำเร็จไม่เกิดกับทุกคน แต่ถ้าวันนี้ เราก้าวเข้ามาแล้วทำให้เราแพ้เสียบได้ทุกคนอยากได้ไหมคะ อันนี้แหละค่ะ คือจุดที่เราจะต้อง จับมือ นะคะจับมือกันสร้างพลังบวกนะคะพลังที่จะไปต่อ ให้ประสบผลสำเร็จ ทุกคนอยากข้ามฝั่งที่ passive ไหมคะ passive แบบไหน เป้หลังที่มันหนักๆเราสลัดทิ้งดีไหมคะ SMC คือคำตอบ นะคะถ้าทุกท่านอยู่กับ SMC แล้วเดินตามกับผู้นำที่สุดยอดแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ทุกท่านไม่ต้องไปหาตรงไหนแล้วนะคะที่นี่คือคำตอบนะคะ คำตอบในทุกๆเรื่องเรื่องความรักเรื่องการส่งต่อ แล้วสินค้าของเราก็สุดยอดนะคะ เขาถามว่า มีคนไปนู่นนี่นั่นไหม พอชัดเจนกับตัวเองนั่นเอง เลยไม่มีใครกล้านะคะ ไม่มีใครกล้าที่จะมาแตะนะคะ ถ้าเราไม่ชัดเจน โดนตรงนั้นบ้างเดินตรงนี้บ้าง ม้าเขาให้คอกม้าแค่ตัวเดียว แต่วันนี้เราคอกม้าหลายๆตัวท่านคิดว่าท่านจะสำเร็จไหมคะ ม้าหลายตัวจะสำเร็จได้ยังไง มันต้องตัวเดียว มันต้องตัวเดียว มันต้องตัวเดียวมันถึงจะสำเร็จ ม้าของเราคือ ม้า SMC เท่านั้นนะคะขอให้ทุกท่านตบมือให้ตัวเองต่อกันนี้มันสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ Crown Diamond ประพิมพ์สุกเกษมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็เร่งด่วนนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวจะเชิญท่านต่อไปเลยนะคะเป็นตัวแทน Crown Diamond ทั้งหมดนะคะจะเชิญอีกสองท่านนะคะขอเชิญพบกับเจ๊จูดาหมูค่ะ Crown Diamond เจ๊จูดาหมูค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ชีวิต จิตใจ มั่นคงมั่นคงต้องเรียนท่านประธานสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัติหรือประธานเอกขอเสียงตบมือค่ะ และ เงินในกระเป๋า5 15 20เรามีท่านเดียวนะคะติ๊งต่องนะคะวัน5 15 20เรียนท่านรองจงรักมุขวันโน ท่านจะจ่ายติ๊งต่อง5 15 20ขอบคุณเสียงตบมือไปถึงเมืองทองธานีหน่อยค่ะ และวันนี้ รู้สึก ไม่ยาวนะคะข้างหลังสั่งมาแล้ว upline นะคะสั่งมาแล้ว วันนี้ดิฉัน Crown Diamond แพ็คคู่ดาบตำรวจสุวัฒน์อาจยาชัยสมศรีรุ่งโรจน์รัตนกุล ดาบหมูเจ๊จูนะคะ ผู้เปิดโอกาสของเจ๊จูดาบตำรวจสุวัฒน์อาจยาชัยภายใต้ upline ขอบคุณ upline ข้างบนทุกท่านภายใต้ upline ที่เป็น Crown Diamond ขอขอบคุณ upline Crown Diamond อาจารย์ไพโรจน์โรจนาประภาพันธ์และคุณเหนือขอเสียงตบมือค่ะ ครั้งหนึ่งที่เราสำเร็จได้ เราจำไว้ว่า เขาเคยไป พาเราไป NDS ครั้งแรก และเราจึงเดินทางมาวันนี้ได้นะคะ upline เป็น Crown Diamond downline อยู่ไม่ได้ก็ต้องตามไปมั่งวะ มันบันไดมันเป็นยังไงวะมันก็ต้องไปสิจ๊ะเราเป็น downline เราก็ต้องไปกับ upline ค่ะนะคะและวันนี้ทุกท่านค่ะ AI มาแล้วเห็นไหมคะ ถ้าท่าน หลงผิด คิดผิดคิดสั้นคิดว่า เราไปเปิดบริษัทไหนดีไปเถอะไปดูและมาลงเฟซบุ๊ก ถามว่า คนในเฟซบุ๊กไม่รู้จักท่านเหรอว่าท่านไปไหนมา ประธานบอกเมื่อเช้าว่า ถ้า ให้ดู AI 2 วันนี้ก่อนไหม ถ้าคุณดูแล้วไม่ดี คุณก็ให้ไปสิ คุณดีแล้วคุณก็อยู่ตลอดชีพตลอดไปจะดีกว่าไหม SMC มีที่เดียว ถ้าคุณหลงผิดเดินทางผิดขับม้า2 ตัว เหมือนท่านประพิน ฮะ ไปอย่างเดียว คุณต้องมาตัวเดียว SMC รวยตลอดกาล
ค่ะ ค่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะทุกท่านตื่นเต้นตื่นเต้นเวลาใกล้เข้ามาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจ๊จูเลยค่ะเจ๊จูดาหมูค่ะค่ะและท่านต่อไปนะคะเป็นตัวแทน Crown Diamond ทุกท่านบนเวทีนะคะท่านสุดท้ายนะคะขอเชิญพบกับ Crown Diamond นัทสุดาธีรศรีค่ะขอเชิญค่ะ
ขอบคุณ MC คนสวยนะคะ กราบเรียนท่านประธานสรวิทย์ศิริวิสมบัติเขายิ่งเร่งยิ่งช้ายิ่งเร่งยิ่ง นะคะกราบเรียนท่านประธานสรวิทย์ศิริวิสมบัติ ท่าน Crown Diamond ทุกๆรหัสและท่านอภิมหาเศรษฐีในห้องนี้ทุกท่านณัฐสุดาธีรศรีสวัสดีอีกครั้งค่ะ นะคะ วันนี้เขาบอกให้พูดเร็วๆนะคะ ณัฐสุดากลับมาที่ SMC อีกครั้ง เพราะว่า ครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่ค่ะท่านประธานสรวิทย์ศิริวิสมบัติค่ะนี่คือผู้สร้างณัฐสุดาธีรศรีให้ยืนพูดบนเวทีนี้ได้ค่ะเป็นคนแรกนะคะนัทผ่านมาหลายหลายธุรกิจนัทไม่เคยพูดได้นัทมาพูดได้ที่ SMC นี่แหละค่ะวิธีฝึกแบบนี้แหละค่ะนะคะท่านฝึกนัทแบบนี้แหละค่ะนัทจึงพูดได้นัทจึงกลับมานะคะกลับมาแล้วก็กลับมาหาคนต้นแบบที่นี่และนะคะได้มาสัมผัสกับพี่น้องที่เป็นอะไรคะเป็นผู้บริโภคชาสีมาหรือสามทหารเสือของเราแล้วบอกว่ามันดีดีอะค่ะ พวกท่านในห้องนี้ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะท่านคือผู้ที่นำพาณัฐสุดาเข้ามาในนี้ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะและนะคะ ต่อไปหลังจากวันนี้สิ่งที่นัทคาดหวัง ระบบที่โกอินเตอร์จริงๆค่ะท่านประธาน ถ้าระบบเรา เป็นไปอย่าง ยุคนี้สมัยนี้และอย่างที่ประธานโปรโมท มีไหมคะพวกเราจะ แบรนด์สามทหารเสือของเราจะไม่ติดตลาด ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะมันทำไม่ยากเลยนะคะมันทำไม่ยากเลยเรารอวันนี้กันนะคะเรารอวันนี้กันและนัดก็บอกตรงๆว่าอยากจะให้พี่น้องเราลืมตาอ้าปากได้ค่ะนะคะสิ่งที่เขาเรียกว่าลากยาเงินร้อยก็ทำได้เงินล้านก็ทำได้ที่นี่ค่ะที่บริษัท SMCB Plus นี้เราพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ Crown Diamond รัชดาธีรศรีค่ะ ขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานค่ะ ค่ะ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
โยกให้สุดแรงเลยพี่น้อง สุดท้ายแล้ว
อีกนั้นที่ว่าที่อยากเป็นแอร์โฮสเตส
เอวไปไหนเอว
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
โยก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 
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู
แล้วบอกใคร
แต่หนูกล้าบอกอาย
อีหลีที
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
เป็นอะไร
อยากเป็นแฟนอาย
อักหลายนะฮะ